พ่อจ่อยนี่อาจสิบ่เห็นพ่อจ่อยก็ได้
อืมครับ
อีหยังเกาะพ่อจ่อยอันรับโทรศัพท์จนอีหยังเกาะ
พ่อจ้อยเศร้าเลย จนหัวซักลงครับ จนวิ่นครับ
อ้า ป่วยเลยบ่พ่อ
ป่วยครับ
เขาโทรหาหลายบ่
ครับผม
ป๊าดโธ่
ฮัลโหลครับ
งวดนี้ทุ่มเทแห้งบ่พ่อ
ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับพี่
ทุ่มเทเบิดเบิดเลยเบิดตนเบิดตัวเลย อยากให้คน
ครับผม
ถือทั่วโลก
ว่าจังไหน
ครับ
โอ
แล้วก็ให้แผ่นดินเดี้ยงเลย้นะ
อยากให้แผ่นดินเดียงเลย
เออ เออ
อยากรู้จักว่าพ่อใหญ่จ้อยนี่เว้าความจริงบ่
ครับ
อ
เทพบุตรเทวดาแม่นางธรณีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ืม
ครับ
อืม
เทพรักสมรักษาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ว่าผมสิเว้าความจริงบ่เลขผมสิเข้าบ่
อืม อืม
อืมครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ผมยืนยันนอนยัน
สาม
สร้างกับคนนอนสีออกครับ แน่นอน1,000,000%ครับ
อืมสร้างนี่บ่
อืม
สร้างกับคนนอนครับ
สร้างกับคนนอน
สีออกคนละตัวครับ
ครับ
โอ้
คนนอนนี่เป็นตัวใดฮะ
โอ้ คือพ่อมั่นใจ
ครับผมมั่นใจครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมั่นใจ
สร้างกับคนนอน
ครับผม
คนนอนนี่
3 คืนนี่ฟันลวดครับ3 คืนติดต่อกันที่สิมาสัมภาษณ์
ครับ
สร้างกับคนนอน
ถือแน่นอน1,000,000%ครับ ผู้ใดบ่เสียคันว่าผมคุยก็บ่ต้องซื้อก็ได้ครับ บ่ต้องซื้อ
<laughs> อ่า
นอนตายซื้อเลขออกมาดมกับบ้านเจ้าของเบิ่งว่าหอมบ่ครับ
โอ้ยพ่อ
ดมกับบ้านเจ้าของครับ
มั่นใจคักนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เพิ่งเคยเจอพ่อเพิ่งเคย
ไอ้ยังก็พอ
ผมบ่ได้บอกไหมครับ
เจอ
ตาผาขาวเป็นผู้บอก ผมเป็นผู้นำแนวทางซื่อๆครับ
ครับ
ผมเสียได้เรียกมาใส่ผมคนบ้านๆ
ครับ
ก็เบิ่งแน่ยัง
อ่า
ก็เบิ่งคนก่อนแน่หยังก่อนสิบอกเรียกคนถือครับ
อ่า
ตาผาขาวเป็นผู้บอกครับสะพานบุญผมเป็นสะพานบุญ ผมบอกคักบัดนี้ยังบ่ซื้ออยู่ก็ บ่ต้องซื้อครับ
<laughs>
<laughs> อย่าถือว่าผมโบเล่นครับอย่าว่าผมโบเล่นครับ
เออ อืม
เลขถือกี่ลีครับถือ ผู้ใดซื้อหลายได้หลายผู้ใดซื้อหน่อยได้หน่อยครับ
ป๊าด
อืมมั่นใจพ่อจ่อยมั่นใจคัก
มั่นใจครับ
บัดนี้คือ
คันที่สองครับคันที่สอง
เออ ขันที่สอง FC บัดนี้
แม่ยิ่งนอนหงายครับ แม่ยิ่งนอนหงาย ลูกออกให้ไหมนี่ครับเอาลูกขึ้นนอนทึ่งเอิกครับ
อืม
ผมถามว่าลูกสิบ่ตกบ่บ่ตก มันบ่ดินแห้ง
อืม
ให้ฟังดีๆเคี่ยวเบิ่งดีๆยำเบิ่งดีๆครับ
ฟังให้ละเอียดด้วยครับ FC ครับ
ฟังให้ละเอียดครับสิมีโชคมีลาภครับ
ฟังให้ละเอียด
ฟังชัด
เขาว่าบ่ตก ผมยังทัดไป แล้วก็ไปเห็นมันยิ่งนอนหงายเจิบเหมือบอยู่
ๆอืม
นอนหงายเจิบเหมือบ บ่นุ่งหยังจักสิ้น
อืมเอาลูกกินนมอยู่วะ
บ่
โอ้
นอนหงายปลาเปียเบิด
คนละคน โอ้ครับ
บ้านนี้พอดีแล้วเจ้ามาก็พอดีแล้วพ่อใหญ่จ่อยเจ้ามาหาข่อยเลย
เออ
เอางุ่ม
เออ
บอกพ่อใหญ่จ่อยงุ่ม
อืม
บ่งุ่มเจ้าบ่ได้ดิ
เออ โอ
บ่ได้เจ้าบ่ได้เขาเจ้าบ่งุ่มบ่ได้
้ เออ
งุ่มแล้วเจ้าต้องเน้นลง
เออ
งุ่มนี่คืองุ่มของลับเนาะค่ะพ่อจ่อย
ครับผม
อืม
ค่ะ
คันผู้ใดบ่เสียตัวนี้เดี๋ยวสิมีน้ำตาครับ
เออ <laughs> เน้นลง
เน้นลงครับเน้นลงครับ เน้นลงเน้นลง
เห็นโลกแสดงว่าหนักตัวนี้ล่ะ
เออ
ครับเน้นลงครับเน้นลง
เออ
อืม
จะไปฟังอันอื่นครับ
เออ
อืม
สร้างแดงสร้างเขียวกับจังสี่ล่ะครับ
อืม
ใจผมว่าเน้นตัวนั้นตัวนี้เถอะ
เออ
คันผู้ใดซื้อเลขผมนี่ ที่ผมปล่อยออกไปมือนี่ก็สามคู่
ค่ะ
คันผู้ใดซื้อถือปัดครับถือปัดทุกคนได้เงินปัดทุกคนครับถือ บ่แม่นว่านั่นดีครับถือปัดทุกคนครับ
เออ
ได้เงินทุกคนครับมีโชคปัดทุกคน
ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
ครับผม
ป๊าด
กล้าท้า
ตัวใดล่ะพ่อ
กล้าท้าพ่อ
กล้าท้าครับ
กล้าท่า
ตัวใดล่ะพ่ออัน
แต่ว่าตีบ่ออกยังว่าจังว่างงงอยู่
ตัวนี้
มันถิ่มบ่ได้ครับมันถิ่มบ่ได้ครับสร้างแดงสร้างเขียวถิ่มบ่ได้เลยครับ
เออ
สี่ห้า
คัดสิบอกตัวหนึ่ง ก็เสียดายตัวหนึ่งครับ
เออ
เอาพ่อลองตีให้พ่อแม่พี่น้องได้ นี่ดูหน่อยครับผมตัวไหนครับผม
คือเลขนี่มีอยู่สามคู่ครับ
ครับตัวไหนบ้างพ่อ
มีอยู่01ครับ
อ่ะ01
ฮะ
01
01
01
01
นี่
00ครับ
00
00
20ครับ
20
ผู้ใดซื้อ
อืมนี่ดิ
ก็ถือครับเด็กน้อยซื้อก็ถือครับ
เออ
เด็กน้อยซื้อก็ถือครับ มันสิเพิ่มขึ้นครับมันสิเพิ่มขึ้นสามคู่ครับ
อืม อืม
01
ครับผม ครับผมครับผม
00 20
ครับผม
ครับเนาะอืม
อืม
คือเลขนี่ผมบ่เคยฝันแบบนี้ผมบ่เคยฝันว่ามีโชคมีลาภแบบนี้จักเทื่อบ่เคย
อืม
คือสีแดงนี่ก็หมายเงินใบร้อยครับ
เออสร้างแดง
ครับผมบ่เคยมีครับในประเทศไทยบ่มีครับสร้างแดง
อืม
สร้างเขียวบ่มีครับในประเทศไทย
เออแม่น
นี่แหละ ผมยังคอยว่าเลขสิออก ในตัวนี้ แล้วก็เลขออกน้ำข้นนอนหงายครับ
คนนอนหงาย
ครับผมให้พิจารณาเบิ่งว่า
ก็คือ
54
เน้นตัวใดบ่เน้นตัวใดครับ
อ่า
ถ้าคนนอนหงายพ่อตีเป็นตัวไหนครับพ่อ
นอนหงายก็คิดว่าเฮาเอามือไปงมเนี่ย
เออ
ครับ
มือหา
มือก็ห้า
เอ้า มันคือหาคือกันล่ะ
ก็แล้วแต่บางหันแล้วแต่เขาบอกเน้นลงตัวนั้นครับ
โอ้นี่ลงตัวนั้น
ครับ
56พ่อตีไว้ก่อนคือ56
เออ เด็กน้อยนอนเทิงเอิก14
ออกตัวใดก็ได้ครับเลขภายในสามตัวนี้ออกตัวใดก็ได้อย่าไปหักพิงครับคือหักพิงคือบ่ได้เงินครับ
อืมหักพิงบ่ได้เงินเลย
ซื้อให้รวยก็รวยครับ ถือสุด บ่ถือก็หัวต่อครับผมบอกไปก่อนคั
เออบาทนี่บ่ถึกหัวต่อนะครับเด้อ
นบ่ซื้อคันคนซื้อบ่ดีบ่ถือก็หัวต่อครับ ผมกล้าท้า อันนี้ผมกล้าท้าเลย ให้ซุ่มแม่ห้างนั่งใหม่ ซุ่มแม่ห้างนั่งใหม่นี่ให้ถือครับ
สองทุ่มเลยสองทุ่ม
แม่ห้างน้อยแม่ห้างกลางแม่ห้างเคือง
เออ เออ
แม่ห้างถึง80ครับ
โอ้
แม่ห้างนั่งใหม่ครับ
ปาด
ให้ถือครับ
เออ
ให้ถือเลขผม ที่ผมมีผู้เบิ่งครับผมมีผู้เบิ่งผู้แย่งครับ
อืมโอ้ผู้ที่บ่มีผู้เลี้ยงดู
ครับผม
ให้เอาเงินพ่อจ่อยนี่ไปซื้ออยู่ซื้อกิน
ไปเลี้ยงไปหยัง
โอ
ไปเลี้ยง้ตัวเจ้าของครับ
ครับอืม
ก่อนจะซื้อเลขต้องจุดธูปก่อน
ครับผม
อืม
ซื้อเลขมาแล้วก็จุดครับย่ำแรง
โอ้ โอ้ซื้อเลขค่อยจุด
โอ้ซื้อเลขเขาจุด นำเฮามื้อแลงนี่
เดี๋ยวพ่อจ่อยสีเว้าความฝันให้ฟัง
คนละเก้าดอก เออเอาบัตรนี่ยังคง
พ่อจ่อยนี่ฝันคือเห็นอยู่ไกลๆเพื่อนนั่นละ
ครับ
ฟังคู่สา
อืม
มันสิเป็นหู้สองหู้
อืม
มันสิเป็นหู้สองหู้ห่างกันแขนหนึ่ง
อืม
หมากับหมาพ่อจ่อยนี่ละ
อืม
ไล่จอนฟ้อน
อืม
ไล่จอนฟ้อนเข้าไปหู้หู้ก็ ล้มหมาครับหู้ล้มหมาแต่ว่ามุ่นจริงๆครับ
เออ
ปั่นทอเลยครับ
โอ้
มุ่นงามพร้อมครับ
โอ้
จอนฟ้อนแล่นเข้าไปในหู้ครับ
อืม
หมาก็ไล่กันอ้อมกันนี่แหละครับเอาไปเอามาผลสุดท้ายจนฟ้อนก็ตายครับ
อืม
หมากัดได้ครับหมาผมนี่ละกัดได้แล้วก็คาบออกมาจากโกนครับ
อืม อืม
จนฟ้อนตายครับ
อืม
จนฟ้อนตายเสร็จครับ เลขนี่สิไปไสว่าได้ครับ
เออ
ผู้ใดสิดึงไปไสว่าได้ครับเลข
โอ้มัน
ออกตัวนี้ให้ได้ครับ ป้านี่พ่อจ่อยก็ มาอีกขึ้นถัดมา พ่อจ่อยย่างไปเขาบอกว่าให้ไปเอาปลาคอนครับ
อืม
อืม
ปลาคอนไม่มีปลาน้อยครับ
อืม
มีแต่ปลาคอนไงครับ
โอ
อืม้
ซ้ำแข็งซ้ำแข็งเลยครับ บกลงไปมีแต่ขี้ตัวบัวบะบัวกะบัวกาอยู่
อืม
ซุ่มตัวมันโดดขึ้นมาแล้วมันตายมันลงบ่ได้มันก็แห้งเต็มอยู่รอปากหลุมครับ
อืม อืม
ให้ฟังดีๆครับให้ฟังดีๆ ผู้ใดสิมีโชคมีลาภพ่อจ่อยนี่ว่ารับรองว่ามีโชคมีลาภอีหลี พ่อจ่อยกล้าพลั่นว่าเมื่อคืนนี่พ่อจ่อยฝันอีก ฝันว่าได้จูงงัวไปฆ่าสุหมูกินครับ
โอ
อืมเลข้แตกคักเลยบาทนี่
บาทนี่ คักๆบาทนี่เอา
ฝันว่าได้จูงงัวไปขายหมูกินฆ่างัวลงไปนั่นเป็นงัวแม่ม่านครับ
อืม
เป็นงัวแม่ม่านครับลูกทอขาโตนี่ครับ
โอ้ ฝันดีครับ
แม่ม่าน
สามมื้อสามคืนฝันติดกันฝันดี
เพราะว่าเลขนี้ อยู่เลยครับอยู่เลยคิงนิ่งเลยครับโปติงเลยครับเลข
อืมอยู่คิงนิ่งบ่ติ่งเลยครับ FC
อยู่คิงนิ่ง
อยู่คิงนิ่ง
เออ
อยู่คิงนิ่งครับ
เออ
บ่มีติงครับ ผู้ใดสิเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้ครับ คือออกตัวนี้ครับ
โอ้ยงูงู
ใส่
อยู่ไหนอะ
งูอยู่ใส่
เข้าไปแล้ว
อยู่ไหน
อ้าว
ครับ
หกหก
ตัวใหญ่อยู่ได้บ่หันนี่
งูเห่าปะครับ หรือว่างูอะไร
ครับบ่แม่นดอก
บ่แม่นงูสิงเหรอ
มันปูล่ะเพิ่นมานั่นสิดอก
งูเข้าบ้านกำลังไล่สดอยู่ดีๆไปเบิ่ง
โอ้ยเนาะ
เตือนเบิดพี่น้อง FC บ้านนี่
ครับ
ไว้คือกัน
ไปเบิ่ง
ตื่นเลยว่ะ
ปาดงู
ใช่ล่ะ
เข้าบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ฮะ
อยู่หมองสอบเขาเพิ่น
โอ้ยงูเข้าบ้านพ่อจ่อยนี่ใส่หรอค่ะ
อยู่เขาวัน
อย่าลืมวันนี้250ก็มีนะเนี่ย
เนี่ยโอ้ยมีหยังล่ะหั่นน่ะ
ฮะ
ครับผมครับผม
ใส่หรอพ่อจ่อยโอ้ยใส่หรอพ่อไหว
อยู่ในกระสอบเขาหั่นน่ะเข้าไปแม่เข้าไปแม่
เออบ่เป็นหยังดอกหันอยู่หันได้หันละ
เบิ่งสิเข้าไปเบิ่ง
มองได้งูสิกัดเฮาบ่นี่
โอ้
มองได้คือบ่เห็น
เอาไป
ไหนล่ะพ่อไหว
เอาคือบ่เห็น
เห็นอยู่นี่ละ
อยู่ไส งูเข้าบ้านพ่อจ่อยค่ะ แอดมินเตรียมแล่นก่อน
นั่น
ว้ายอีหลีอีหลี
เห็นบ่
พ่อไหวพ่อเนี่ยเมื่อข่อยดีข้างข่อยแล่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาไม้ตัวพ่อไหวไม้เคลียร์ออกค่อยๆ
โอ้ งูอีหยังล่ะ
เดี๋ยว
พ่อไหว
โอ้ยเลยมาแล้วเนี่ย
โอ้ยตัวกันไว้
นี่ลากสายไฟนี่ค่อยๆค่อยๆลากเด้อ
ค่ะอยู่ข้างหม้อหุงข้าวเนาะค่ะพี่น้อง FC
เดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
โอ้นอนข้างหม้อหุงข้าวนั่นเองค่ะพี่น้อง
โอ้เพิ่นอยากให้ถือไว้เพิ่นเข้าบ้าน
นั่น
ไอ้
เอาเอ๊ะ
โอ้ยพาดงูเข้าบ้านนี่พ่อ
เพราะว่ามือบ้านนี่มันอยู่ห้องน้ำ
ครับ
นี่มือที่สามมันมา
โอ
เอิ้นงูห้ยังพ่อ
เอาอยู่น้ำพ่อสามมือล่ะ
เป็น งูดังแฮนะงูดังแฮไง
คุณเนี่ย
ครับ
โอ
มือบ้านนี่นอนอยู่ห้องน้ำเบิดมือเบิดเว้นครับ
้ย
อืม
ครับผม
หนูเราไปเข้าห้องน้ำอยู่ มาอยู่น้ำพ่อสามมือล่ะ
ฮะ
ไม่ให้โชคถามทะเบียนบ้านพ่อเนี่ยค่ะ
ทะเบียนบ้านยังพ่อ
66ครับ
หกหก
ครับผม
หลังที่250คืออัน
250นี่
บ้านไฟใหม่
ครับผม
หลวงก็เลยมาสร้างให้
ครับผม
ไอ้งู
โอ้
คือสิว่าเนาะ
ครับผม
250
โอ้ยบักลานไปเปิดหน้าต่างกันเสด็จไว้เนาะ
ได้เลขมาเพิ่มเติมเสยแม่พี่น้อง
แล้วแต่ผู้เป็นสิพิจารณาญาณเนาะ
ครับ
คือเรียกพ่อจ้อยนี่ วาดนี้ พ่อจ้อยพ่อจ้อยสิเปิดเลขดวงพ่อจ้อยผู้ใดสิซื้อบ่ซื้อกระซัง
พ่อจ้อยคะ
อ่ะ
เลขดวงพ่อจ้อยนี่ คือตัวเดียวเม็ดเดียว คันพ่อจ้อยสิมีโชคงวดนี้ขอให้เลขตัวนี้ออกสามตัว สองตัวสามตัว เลขดวงพ่อจ้อยนี่คือ870
870
ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้บ่เสียหาย
ครับ
คันผู้ใดมีโชคได้ครับคันผู้ใดบ่มีโชคเว้าจังไดจนปากเปียกก็บ่เอาครับ
แต่ว่างูเข้าบ้านนี่แหละพ่อ
พ่ออันที่พ่อฝันว่าเอามืองุ่มมัน ของลับเนาะ
ครับผม
แต่ว่างูเข้าบ้านมองหันทะเบียนบ้าน66ของลับนี่เนาะมือกะหา
ครับผม
มือกะหาอันนั้นก็น่าสิเป็น6เป็น5 6หรือว่าสิเป็น66นี่สิได้บ่
อาจมันสิเป็นไปได้
เอาเนาะ
บ่คันได้ออกจักเที่ยได้เด็ก
เพราะมันเป็นหอหีบ
ทะเบียนบ้าน66นะครับเนาะ
เป็นหอหีบ
โอ้ยเหนื่อย
5665
บ่แม่นปูขาวเพิ่นอยากให้
แต่ว่างูตัวนี้มา3 มือแล้วครับ
โอ้
มาสามมือ
เพิ่นมาสามมือแล้ว
ครับ เห็น3 มือแล้ว
เขาหันเลยบอกเขาหน้าบ้านมึงหัน
พอดีเมื่อวานนี้นอนอยู่นี่เบิดมือครับ มือนั้นมานอนอยู่นี่เบิดมือครับ
โอ้ยออกมาแล้วโอ้ยน้ำมันยก
พ่อจ่อยพ่อจ่อย
อ่า
ให้มักพ่อจ่อยหน่อยๆข้อแข้งก้อยนี่ก็เอาดอก
โอ้
อย่าหักอย่าหักหลายๆครับผมอย่าหักหลายๆให้ผู้อื่นเขาหักน้ำครับ จะหักกับผู้เดียวเดี๋ยว
โอ้ มันสิเบิดบ่พ่อ
เดี๋ยวไปแล้วสิหอมพ่อจ่อยจังซั่นกอดพ่อจ่อยจังซั่นจังซี่บอกกอดหน่อยๆจับหน่อยๆก็ได้ครับจับพวกแข้งก้อยนี่ก็ได้
เออ เออ
พ่อแกล้งก้อย
แต่ขอให้นาน
ถ้าว่าให้ระวังเลขดวงพ่อจ่อยนี่
ๆ
870นี่ให้ระวังครับ
870ให้ระวังตัวนี้คือควรระวัง
ครับ ผมตัวเดียวหางเดียวครับ
เดียวหาง
ตัวเดียวหางเดียวรวยได้ครับ
โอ้ค่ะ870เลขดวงพ่อ
เลขดวง
พ่อจ่อย
ครับ
บ่ได้เกี่ยวกับเลขปูตาผาขาวเลขตู้ผาขาวปูตาผาขาวนี่ก็ยังล้านเปอร์เซ็นต์อยู่คือเก่าครับ
ครับ
ตัวใดก็ค่ะเน้นนะคะ
คือเน้นนี่เนาะเน้นก็คือตัวเน้นล่ะครับ
ตัวเน้น
ตัวเน้นครับ
ตัวกด
ครับผม
ตัวกดไอ้
ตัวเน้นนี่ก็คือเงินสองใบนี่แหละครับ
ตัวเน้นคือเงินสองใบ
มันคือเงินสองใบนี่แหละให้คิดเอาครับ
100กับ20
ครับผม
เป็น
ให้ระวังครับให้ระวังอาจเลขสิออกตัวเก้าก็ได้ครับ
แม่น
อาจเลขสิออกตัวเก้าก็ได้ครับ
โอ้ยหอบ
กับว่า
มันมานำกันครับ
ครับ
มานำกันครับ
เลขศูนย์นี่เฮ็ดให้เซียนหวยล่มหลายคนแล้ว
ครับผม
03งวดแล้วพ่อ
ครับ
ห้างวดที่สี่อาจสิมา
ยังบ่ทันหนีครับอยู่ฝ่ามือนี่ครับ
โอ้
ยังบ่ทันหนีครับ
เลขศูนย์น่ะ
ครับ ผมอยู่กลางมือเลยครับ ยังบ่ทันหนีครับ
อืม
กลางฟ้ามือพ่อเลย
ครับ ผม
บ่เห็นแล้วบาดนี้
เห็นครับ ตัวห้าบ้านนี่
เอาเห็น
นี่ครับนี่ครับ
โอ้เห็นบ่พ่อไหว
ค่ะ
โอ้เห็นอยู่ด้วยล่ะเนาะ
ค่ะ ตัวห้าบาท
ตัวห้าบ้านครับ
ตัวเฮาบ้านเลย
แต่ว่าหนึ่งหนึ่งเอาไม่ด้วยล่ะพอใจไม่ด้วยนิ่งๆเด้อ
ครับผม
FC เบิ่งเอาเด้อครับอยู่ฝ่ามือของพ่อจ่อย เห็นเป็นตัวใดครับ FC ครับ
ศูนย์อยู่กลางฝ่ามือเลยครับศูนย์อยู่กลางฝ่ามือ
ชัดยังครับผม
หันมาทางพี่นำแม่พ่อจ้อย
ภาพไม่ชัด
โอ้เบิ่งเอาพี่น้องเห็นบ่ศูนย์กลางฝ่ามือศูนย์มาคือเก่าพุ่น
ศูนย์ตัวใหญ่พร้อมครับอยู่กลางฝ่ามือครับ
นี่เนอะ
อืม
ศูนย์อยู่กลางฝ่ามือเลยครับ
ไม่ชัดค่ะ ภาพไม่ชัด
อืม
คลื่นไม่ค่อยมีนะครับเนาะจะทำคลิปสั้นอยู่นะครับ
หามุมก่อนพี่น้อง
เอาตรงกลางน้ำแน่พ่อจ่อย
เอ้า
ค่ะ
บ่ทัน
ตัวเลขแนวทางของพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะ
ว่างเบิ่งดีๆดวงดีๆครับ
เบ็ดเสร็จนะคะที่วงกลมไว้คือตัวเน้นๆค่ะ
อย่าสิลืมเลขดวงของพ่อจ้อย เลขดวงพ่อจ่อยครับ
1445 56 72 20 สามตัวมี272 972 100 ค่ะ
ครับ
เลขดวงพ่อจ่อย870ค่ะ
เลขดวงพ่อจ้อยเนี่ยมันมาเข้ากับป่าตายครับ
งูเข้าบ้าน 250กับ66เนาะค่ะ
เข้ากับป่าตายครับ
ค่ะท่านผู้ชมชอบก็ตามบ่มักกับพานเด้อค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นทุกแนวทางมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปลาคอนครับ ปลาก็มีแต่เจ็ดปลาเจ็ดครับปลาคอใหญ่ ปลานี่มันเป็นได้แนวทางเป็นได้ สองอย่างครับ แปดกับเจ็ดครับ
8 กับ7
ปลาตายคือศูนย์ครับ
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
มันเข้ากับดวงพ่อจ้อย
870
ที่วงกลมไว้คือตัวเพิ่นเน้นๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมัก
ครับผมครับผม มันเข้า มันเข้ากับดวงพ่อจ้อยพอดีครับ
870 20 100 56 คือตัวเลขพ่อจ่อยมักนะ
เขากับความฝันเขากับเลขดวงพ่อจ่อย
มันสอดคล้องครับมัน
คะ
สอดมันสอดคล้องกัน
สอดคล้องกันทุกอย่างครับ พิจารณาเบิ่งตัวเดียวหางเดียวเรียก
ครับ
ของพ่อจ้อย คันปูเพิ่นสงสารอาจเพิ่นสิออกของเพิ่นตัวหนึ่งออกของพ่อจ้อยตัวหนึ่งกับพ่อจ้อย
ค่ะสำหรับแนวทางในมือนี้ชอบก็ตามบ่มักกับพานเด้อค่ะ
พ่อจ้อยมาเป็นของปู
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
อันนี้เลขของพ่อจ้อยเอง
ต่ำกว่า 18 ปีให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะด้วยค่ะ
870ครับ